สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เรามาทำนายกันดีกว่าว่าเราจะมีโชคมีลาภไหมนะคะ โดยท่านที่ฟังทีหลังก็สามารถที่จะมาดูคลิปย้อนหลังได้นะ โดยไพ่จะแบ่งเป็นใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม และใบที่สี่ค่ะ ขอให้เพื่อนๆตั้งสมาธิในการเลือกไพ่นะคะ เพิ่งเลือกแล้วนะ เพิ่งเลือกใบที่สี่ค่ะ เหมือนกับในส่วนของอะไรนะ ไพ่อาทิตย์หน้าเป็นยังไงอ่ะอ่ะเรามาดูใบแรกนะคะสำหรับท่านที่เลือก โอ้โห มองว่าอย่าเพิ่งเล่น อย่าเพิ่งลงทุน หรือไม่งั้นเผลอๆว่าซื้อไปเนี่ยบางครั้งก็ได้ไม่คุ้มกับที่เสียนะคะอ่ะรวมถึงบางครั้งถ้าสมมติถูกก็อาจจะโดนโกงโดนอะไรต่างๆได้อ่ะดังนั้นก็แนะนำถ้าถามพึ่งนะเออก็มองว่าเพลาๆนะคะ ถ้าใครจะเล่นนะมองว่ายังไม่ถูก ไปทำบุญให้กับพวกคนที่บาดเจ็บ คนที่เกิดอุบัติเหตุ คนที่ล้มป่วยกระทันหันอะไรต่างๆ ก็ดีค่ะ หรือคนที่พวกบ้านมีปัญหาบ้านทรุดอะไรเงี้ยแล้วเขารับบริจาค ใบที่สองนะคะ ท่านที่เลือกเพิ่งก็มองว่ามันยังไม่ใช่ในเรื่องของเงินทอง มองว่าอันนี้จะถ้าสมมติว่าอยากจะได้เงินอยากจะมีโชคลาภเนี่ย อาจจะมีคนเข้ามาให้ เช่นโอกาสในการทำงาน โอกาสในเรื่องของการที่แบบว่า เอ่อ ให้ในส่วนของการที่ว่าเรื่องของการเรียนรู้อ่าหรือว่าลู่ทางหนทางอะไรใหม่ๆ ข้อเสนอใหม่ๆ อย่างนั้นอ่ะจะทำให้มีเงินมากกว่า ใบที่สามค่ะ โอ้ อันนี้ยังพอโอเคนะ เนี่ย มีโอกาสมีโชค มีลาภ มีเงิน มีทองได้นะคะ ถ้าถามว่าโชค เอ่อ เลขอะไรพวกนี้มาจากไหนเนี่ย ก็อาจจะมาจากเลขเกี่ยวกับพวกสวนก็ได้ เลขเกี่ยวกับที่บ้านเนี่ยนะคะ หรือเลขเกี่ยวกับคุณแม่อะไรพวกนี้คือที่เป็นแบบผู้หญิงอะในบ้านสบายๆชิวๆอย่างนั้นก็ได้นะคะ ใบที่สามมีโอกาสถูกนะคะ ส่วนใบที่สี่ เพิ่งเลือกใบนี้แหละ <laughs> ใบที่สี่มันขึ้น The Star The Star เนี่ย มันจะถูกนะ แต่กว่าจะถูกคุณเข้าใจไหม เขาเรียกว่าอาจจะต้องมีการเสียสละ มีการให้ มีการแบ่ง จนกว่าจะหมดเนื้อหมดตัว <laughs> เอาก็จริงๆ ถ้าตามตำนานมันเป็นเทพเมโมซินนะคะ เทพแห่งดวงดาว ใช่ ก็หมด หมดจริงๆอ่ะ คือเพื่อจะตามหาคนรักอ่ะ ก็เสียนู่นเสียนี่ไปเห็นไหมคะ ชุดเขาไม่มีอ่ะ นั่นแหละ จนได้เจอคนรัก อันนี้ก็เหมือนกันกว่าเราจะได้เงินได้ทองหรือมีโชคลาภเนี่ย เขาเรียกว่าเราอาจจะแบบว่าซื้อหรือทำบุญหรือเสียสละอะไรต่างๆ ไปค่อนข้างเยอะ รวมถึงเรียนรู้อะไรค่อนข้างเยอะ และในที่สุดคุณก็จะได้ตามที่คิดค่ะ ใช่ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ถ้าถามในสี่ใบนี้เนาะ คือแต่ละครั้งอาจจะเปิดไม่เหมือนกันนะคะแต่ถ้าเป็นชุดนี้ที่หลายๆท่านเข้ามาเนี่ย ก็จะมองในเรื่องของใบที่สามจะมีโอกาสถูกมากกว่า เพราะมันเป็นเงินเป๊ะเลยในเรื่องของเงินนะคะ เรียกว่าเอาง่ายชีวิตเพิ่งมองว่าช่วงนั้นนะคุณสุขสบายอะ อาจจะเป็น เอ่อ รับมรดกก็ได้หรือผลผลิตออกมาอะไรทุกอย่างก็ได้หมดนะคะ พอโชคลาภจริงๆมันมีหลายอย่างนะ บางครั้งอ้าวอยู่ดีๆได้เงินมรดกอ่ะ บางครั้งอยู่ดีๆก็คือว่าไอ้สิ่งที่ทำผลไม้ที่ทำดันมีมูลค่า เหมือนกับบางครั้งเขาเล่นข่าวอะไรแป๊บๆอย่างเงี้ย แล้วก็หายไป แต่คุณได้ผลกำไรหรือผลตอบแทนจากสิ่งเหล่านั้นนะคะ ค่ะ ก็ท่านไหนสนใจดูดวงก็ทักมาได้นะคะ เริ่มต้น ห้าสิบเก้า บาทค่ะ ดูดวงผึ้งน้อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ